แม่ใหญ่นี่ มื้อนี้สิพาไปโสเหล่ทางใดอีก สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้บ่ได้พาไปโสเหล่ทางไหนจ้า เบิ่งแหน่แต่งตัวงามๆ นี่ก็สิไปวัดจ้าพี่น้องจ๋า ไปสายมูสายปังจ้าพี่น้องจ๋า เตรียมน้ำละจ้า เฮาต้องตั้งใจเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ว่าสิไปวัดไปทำบุญนะจ๊ะ ก่อนสิไปวัดก็มาเติมเต็มกาแฟนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แนวขาดบ่ได้จ้ะพี่น้อง โอ้ย ต้องมาเติมแฮงก่อนเด้อออกเดินทางอีกจ้ะพี่น้องจ๋า อ้าว ทีนี้เฮาไปเบิ่งจ้ะพี่น้อง ว่าครูนี่สิพาไปวัดใด เบิ่งป้ายเห็นป้ายแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า วัดนี้ชื่อว่าวัดสำนักสงฆ์วัดดวงเศรษฐีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทีนี้ก็ไป ไป โอ๊ย ก็เว้าได้จ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด บ่ได้มาโดนเพิ่นเจริญแล้ว แต่ก่อนยังเป็นทางเละๆ ดินแดงอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า มาเยี่ยมบ้านนักเรียน ก็เว้าไป โอ้ย เพิ่นคือเจริญแท้ เริ่มเจริญขึ้นแล้ว เว้าบ่พอคาวจ้ะพี่น้องจ๋า เบิดงบซ้ำจ้ะ เป็นทางดินแดงต่อจ้ะ ทีนี้เฮาก็ไปต่อ ก็คิดกันแล้วทีนี้ว่า เฮามาถูกทางกันบ่ ก็ไป ไปต่อไปอีกจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ใดอยากมาลองสายมูสายปังขอโชคลาภ มาอาบน้ำมนต์หรือว่ามาจำศีลปฏิบัติธรรม มาวัดนี่เหมาะเลย เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้า เพิ่นแล้วล่ะค่ะ ทางเพิ่นบ่แล้วคักเนาะจ้ะ นิดเดียวเท่านั้นจ้ะพี่น้องจ๋า แสดงว่ามันก็มาสะดวกสบายขึ้นจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็นหลังคาวัดละจ้า เห็นหลังคาวัดละจ้า ดีใจหลายจ้ะพี่น้องจ๋า แสดงว่ามาถูกละจ้า มีบุญแล้วจ้า มาถูกแล้ว มาถูกแล้ว แค่เฮาคิดว่าเฮาสิมา เฮาก็ถือว่าเฮามีบุญแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ทีนี้มาเบิ่ง มาลุ้นกันอีกว่า ถูกวัดนี่บ่ แม่นชื่อวัดนี่บ่ แม่นวัดที่เฮาที่ตั้งใจสิมาบ่ ลองเลี้ยวเข้าเบิ่ง เบิ่งป้ายวัด โอ้ย ถูกอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย จ้ะพี่น้อง สาธุ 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 เพิ่นก็คิดในใจละจ้ะ ดีใจอย่างคักเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มาทำบุญกันค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ทีนี้มาเบิ่ง โอ้ย พระอาจารย์เพิ่นกำลังฉันอาหารเช้าจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เวลานี่ประมาณ 9 นาฬิกาเนาะค่ะ วัดนี้เพิ่นน่าจะฉันเทื่อเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นวัดป่าบ่จ้ะนี่ หนูก็บ่เคยมา เพิ่งมานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ทีนี้ มาพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศวัดนะจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ลมพัดเย็นดีว้อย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 เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ลมพัดเย็นดีแฮง พู้น เย็นอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พามาเลาะเบิ่ง ก็นึกว่าพระอาจารย์เพิ่นกำลังฉันข้าวอยู่เนาะจ้ะ แต่ที่ไหนได้ เพิ่นก็เบิ่งเฮาคือกันว่า มาอิหยังน้อ ก็มีคนมายกน้ำซอยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยได้เข้าไปเว้ากับเพิ่น เอาไปเอามาแล้วเพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดพิธีก่อน แล้วเพิ่นจั่งสิฉันข้าว ก็บอกว่า พระอาจารย์ก็เลยว่าแล้วพิธีแล้วก็กินข้าวนำกันเด้อ ว่าซั้น โอ้ย จ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งคนมาหลายเด้อจ้ะ คนก็มาเรื่อยๆ ทีนี้ก็เลยถามพระอาจารย์เพิ่นว่า พระอาจารย์ ถ้าเกิดว่าอยากอาบน้ำมนต์นี่ ต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่คะ พระอาจารย์ก็เลยว่าต้องโทรมาบอกก่อน สิได้เตรียมน้ำมนต์ไว้ให้ ทีนี้ก็จั่งไปเทื่อหน้าเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เฮาโม้เสร็จแล้ว เฮาก็มาหาเลาะความสวยความงามเฮาต่อจ้ะพี่น้องจ๋า สวยๆ งามๆ จ้ะ หวัดดีจ้า พี่น้องจ๋า